สวัสดีครับแฟนเพจแล้วก็ผู้ติดตามนะครับที่ YouTube Channel ของอีซูซุเมโทรงามวานทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้นำเจ้าตัวนะครับ Hilander นะครับ 1.9 เกรด Z Matic นะครับในเกียร์ธรรมดานะครับสีขาวมุกตัวหล่อคนนี้เลยของพี่นพดลนะฮะ เราก็ได้นะครับนำรถมาแต่งที่นี่เลยครับร้านน้ากมลการยางครับผม
ครับผม
และน้าก็มาการันตีเองเลยครับว่า
ครับผม
คือคันนี้อย่างที่บอกเลยจัดเต็มมากๆเลยนะครับเดี๋ยวให้ร้านเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันครับว่าคันนี้มีทำอะไรบ้างแล้วกันนะฮะ
มาครับ ครับผม ก็ขอบคุณเมโทรมากนะครับก็อย่า FC ก็คือติดตามนะอยู่ก็อยากให้เมโทรมาจัดกับน้าครับลำนี้ก็น่าจะเป็นตัวย้ายแหนบหน้า2หลัง 4 D1XL ล้อแท้เลนโซ่แล้วก็ยางนิโตะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
โช้คหน้าวินเนอร์โช้คหลังโฟนเดอร์เซตนี้จบแน่นอนครับอย่างที่
ครับผม ใช่
น้าเคยทำไม่ว่าคนที่ติดตามน้าอยู่นะครับ
ครับผม
ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอบคุณเมโทรมากครับเลือก
ครับผม
มั่นใจได้เลยครับจบแน่นอนครับ
ใช่ครับผม
ถ้าจะออกรถไปที่เมโทรเลยน้องฝากเลย
ใช่ใช่ครับแล้ว ครับผมนะครับและเอฝากนิดนึงนะครับอย่างที่บอกถ้าซื้อรถผ่านอีซูซุเมโทรนะครับทั้ง4สาขานะครับผมไม่ว่าจะเป็นงามวงวานนะครับ อีซูซุราชพฤกษ์นะครับอีซูซุหัวลำโพงแล้วก็ชัยพฤกษ์นะครับถ้ามาทำที่ร้านน้ากมลการยางนะครับน้าเขามีพิเศษด้วย
ครับผมนี่ครับนี่
นะครับนี่ตัวนี้เลยตัวนี้เดี๋ยวให้น้าโฆษณานิดนึงครับตัวนี้เลย
ครับตัวนี้ จริงๆแล้ว1,800 บาทนะครับแต่ถ้ามาจากเมโทรครับ
ครับผม ครับผม
สมนาคุณเลยครับ
ครับผม
ฟรี จากเมโทรนะครับนะใส่ให้ฟรีเลยครับ
ครับผม
แต่ถ้าปกติถ้านะจะจำหน่ายก็น่าอยู่มัน 1,800สำหรับ
ครับผม
FC เมโทรเท่านั้น
ใช่ครับผมนะฮะก็แฟนเพจที่ติดตามแล้วสนใจนะครับจริงๆลูกค้ามาใช้บริการเองได้เลยนะครับผมที่ร้านน้ากมลการยางนะครับก็ตรงนี้ตั้งอยู่ที่คลอง
ครับผม ครับ ครับผม คลอง6ธัญญะครับ
6ธัญญะนะ
ครับ
ครับถ้าไปไม่ถูกยังไงขอไล่แทงมาที่อีซูซุเมโทรนะครับทุกทั้ง4สาขาได้เลยนะครับถ้ายังไงวันนี้เองก็ขอขอบคุณน้ากมลด้วยนะครับผม
ครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับครับผม
นะเดี๋ยวมีคันหน้ายังไงนะครับเดี๋ยวมีรีวิวคันไหนต่อไปนะครับฝากติดตามด้วยครับผมขอบคุณครับ